มันสวยมาก
You went away. You went away. You've been sending flowers, flowers to me.
อย่าลังเล
Flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Gab อีกแล้วนะคะ ช่อง Gab is a cap ค่ะ ค่ะ ช่อง Gab is a cap นะคะ ก็ทำขึ้นมาเพื่ออยากจะรีวิวนาฬิกา เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลาย ๆ คนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่งนะคะ ก็ถ้าใครชอบหรืออยากให้รีวิวเรือนไหนนะคะ คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะก็จะมาพูดถึงนาฬิกา Patek Philippe อีกแล้วค่ะ แต่จะเป็นกลุ่มไหน พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ กลุ่ม ยี่สิบสี่ นะคะ หรือว่ารหัส สี่เก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ เชื่อเลยว่าเป็นนาฬิกาในฝันของสาวๆ หลาย ๆ คนเลยนะคะ เป็นนาฬิกาที่สามารถเป็นตัวสตาร์ทอัพได้สำหรับคนที่อยากสะสมนาฬิกา หรือว่าอยากจะแบบมาลงทุนกับนาฬิกานะคะ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวค่ะ ออกช็อปมาเลยเนี่ยของเขาอะมันก็จะมีกล่องแบบนี้ค่ะ กล่องนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นกล่องของกล่องอีกทีนึงนะคะ เปิดออกมาเป็นนี่ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ เปิดออกมาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะถุงผ้ากำมะหยี่ หยิบออกมาเราก็จะเห็นว่ามีซองหนังนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคู่มือต่างๆนะคะ และใบเอ่อการันตีอย่างนี้นะ หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกล่องลายไม้เนาะ เปิดนี้ก็งัดขึ้นแล้วก็ ตาดา เป็นไงคะ สุดสวยของเรา ยี่สิบสี่ รุ่นใหม่ของเรานั่นเองค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาจะแตกต่างจากเดิมสักนิดนึง แต่ว่าตัวข้อเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่ามีอะไรใหม่ มีแรงบันดาลใจมาจากไหน ผลิตขึ้นเมื่อไหร่ และทำไมถึงเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆค่ะ ค่ะ นาฬิกา Patek Philippe ยี่สิบสี่ นะคะ รหัส สี่เก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ย ได้ผลิตและจัดจำหน่ายขึ้นครั้งแรกอย่างเป็นทางการเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ค่ะ แนวคิดในการออกแบบนาฬิกา Patek Philippe ยี่สิบสี่ นะคะ ได้มาจากยุค Art Deco นะคะ คือเป็นยุคคลาสสิกที่กำลังก้าวข้ามผ่านไปยังยุค Modernism หรือว่าเป็นยุคศิลปะสมัยใหม่นั่นเองค่ะ เขามีความเรียบง่ายทันสมัยดูสะอาดตาและสื่อถึงอารมณ์ค่ะ ฉะนั้นเขาถึงเอ่อได้ดีไซน์และออกแบบมาเป็นรุ่น ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ออกมาในรูปแบบของ
Manchette.
ซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Cuff Design นะคะ Cuff Design นี่ก็คือเขาเนี่ยจะมีตัวเรือนที่ เท่าๆกับขนาดของข้อนาฬิกาเขานะคะ สวมใส่แล้วทำให้รู้สึกว่าเหมือนใส่เครื่องประดับอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะ ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อสามารถสวมใส่ได้ ยี่สิบสี่ อ่ะ สวมใส่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันใส่ไปทำงาน หรือแม้กระทั่งแบบจะออกออกงานกลางคืนก็ได้ ด้วย ด้วยความที่เขามีเพชรล้อมข้างๆนะคะ ก็มีออกมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีอ่ะ เออ จนถึงตอนนี้นะคะ รูปทรงและดีไซน์ของเขาเนี่ยมันก็ยังดูดู modern อยู่ เขาก็จะมีความต่างจากรุ่นที่เป็น original รุ่น รุ่นก่อนหน้านี้ของเขาเนี่ย ตรงที่หลักของนาฬิกาเนี่ยเขาก็จะเป็นเพชรนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เขาก็จะเป็นหลักแบบหลักขีดแล้ว ได้ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ และจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะ ราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าร้อย นั่นเองค่ะ โฉมใหม่ของเขานะคะ ก็จะออกมาสองสีด้วยกัน คือหน้าปัดสีเทาและหน้าปัดสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ซึ่งหน้าปัดสีเทาเนี่ยจะเป็นนิยมมากกว่าสีน้ำเงิน และมีราคาแพงกว่าค่ะ ใส่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นี่เป็นที่มาของชื่อ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ยี่สิบสี่ รุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับหน้าปัดที่เป็น Sunburst นะคะ ไล่สีเทาตรงกลางไปจนถึงสีดำตรงขอบหน้าปัดนะคะ ทำให้แบบว่ามันดูเล่นแสงและมีมิติในการสวมใส่มากขึ้นค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ตัวเลขหลักบอกเวลาและเข็มนาฬิกาของเขาเนี่ยก็ยังทำจาก white gold เคลือบด้วยสาร luminescent สีเขียวอีกด้วยค่ะ ตัวเรือนของเขานะคะก็จะทำจาก stainless steel นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นหลังทึบค่ะ ขนาดหน้าปัดของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง คูณ สามสิบ มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ความหนาของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ หกจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งขอบหน้าปัดของเขานะคะ ก็จะมีจำนวนเพชรทั้งหมด สามสิบหก เม็ดนะคะ น้ำหนัก ศูนย์จุดสี่สอง กะรัตนั่นเองค่ะ เครื่องควอตซ์นะคะ Caliber อี หนึ่ง ห้า ยู ค่ะ และกันน้ำ สามสิบ เมตรด้วยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวล็อกแบบ fold over นะคะ ไม่ต่างจากเดิมเลย ครั้งแรกที่แกเห็นตอนที่เขาเปิดตัวนะคะ ก็รู้สึกเฉยๆนะคะ รู้สึกว่า เอ้ย หน้าปัดเก่าสวยกว่าอะไรเงี้ย แต่พอมาเห็นของจริงแล้วอ่ะ มันสวยมาก คือแบบคือสวยมากจริงๆ มันดูมีมิติมากกว่าเดิม ด้วย ด้วยหน้าปัดของเขา ใส่ไปเดินห้างอ่ะ เดินผ่านกระจกอ่ะ ก็ยังอดมองข้อมือตัวเองไม่ได้ เพราะว่าแบบ คือมันเล่นแสงมันสะกดสายตามากจริงๆค่ะ มันเป็นนาฬิกาที่แบบผู้หญิงข้อมือเล็กหรือใหญ่อ่ะ ก็ใส่ได้ เพราะว่ายังไงหน้าปัดของเขาเนี่ยมันก็ยังเท่ากับตัวข้อนาฬิกาเขาอยู่ดี ทำให้มันไม่รู้สึกมันเล็กหรือมันใหญ่ไปอ่ะ มันเหมือนกับใส่กำไลอันนึงเลยอะค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ นาฬิกา ยี่สิบสี่ เนี่ยเขาก็ยังมีอีกโฉมหนึ่งที่เป็นอีกรหัสหนึ่งไปเลย ก็คือรหัส เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ มีลักษณะเป็นหน้าปัดทรงกลมขนาดใหญ่กว่าตัวข้อของเขานิดหน่อยนะคะ และก็เป็นเครื่องออโต้ด้วย ทำให้เอ่อราคาเนี่ยมันสูงกว่ารุ่นที่เป็นควอตนะคะ ซึ่งในปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาได้เปิดตัวมาในราคา แปดแดแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อย นั่นเองค่ะ ใครที่เริ่มเล่นนาฬิกาหรือว่ากำลังตัดสินใจซื้อเนี่ย อย่าลังเล คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Patek Philippe ยี่สิบสี่ โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจเรือนนี้นะคะ Gab มีพร้อมส่งอีกแล้วค่ะ มาในราคาที่น่ารักมากๆค่ะ ซึ่งตัวที่ Gab ได้มาเนี่ยก็เป็น Used สองพันยี่สิบ นะคะ ใหม่มากจริงๆ แล้วคืออุปกรณ์ครบเหมือนออกจากช็อปเองเลยค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าบอกว่ามาจากคลิปนี้ Gab ให้ราคาพิเศษไปเลยค่ะ ใครอยากให้รีวิวเรือนไหนหรือว่าทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย